<laughs> บ้านใครแม่งเอามีดอาบน้ำวะโอ้โห
ทำไมไปตัดกระเจียวอ่ะ
อะไรใช้ใช้เลือดเป็นครีมเหรอเอามีดกรีดกรีดแล้วก็ทา
ก็
พี่มาแล้วครับสัตว์นรก
Captain Teemo on
เยี่ยม
แบบนี้อะพี่แบบแบบนี้เลยอะ
duty.
But this what we call สัตว์นรกโห
เอาส
วันนี้
spell
เปลคลิกมา
moment ฉากแรก
คือ
โอ้เจอบอยด้วย
spell spell มึงเจ๋งมากอาร์ม
ผมว่าตอนนี้
spell มึงเจ๋ง
ดอกดอก
แพ้
มาก
เกมเลย
เอ้ยกูเพิ่งเออใช่พอแม่งแม่งมาเป็นทีมดอกไม้จริงด้วยสุดยอดแล้วเจอทีมดอกไม้ฮะทีมดอกไม้พิทักษ์ทีมเด็กดอก
อืม
พี่มีคนรู้จักพี่นะนะ
เดี๋ยวก่อนนะใครแม่งพิมพ์เนี่ยหวัดดีพี่นกพี่ฟิว
เขารู้ ตัดตาหน้านะเดี๋ยวอายไม่เอา
แม่งเจอเจอเพื่อนอีปอนอีกเดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวกูไปหาปอนถามเลย
ตัดตาหน้านะ
มาถึงแชทถามนะไม่ใช่เดินไปหาแม่งเดินไปหาแม่งบ้านแม่งอยู่ไหนยังไม่รู้เลยสุดยอด
พี่อาตัดตาหน้าปะเนี่ยเดี๋ยวอาย
ไม่เคยเล่นจริง
ฮะเล่นจริงไม่เป็นไม่เคยเล่นมาก่อน
รู้สึกว่าใน Facebook ตอนนั้นเขาบอกว่าตัวตัวละตัวตัวละครใน
คอมโบเดียวกันเลย
LoL ที่เหมาะสำหรับมึงก็คือจริงนะ
เฮ้ยหมวกกันจริง
Reporting in.
หลังไอซิโอ้โหแม่นมากนะโอ้โหไม่เคยโดนอะไรเลยนะ
เออเนี่ย first play
โอเค
ครับ
แน่ใจ
จริงจริงอันนี้
มึงก็บัตตี้เฟิร์สเพลย์ใช่ไหม
first play เว้ย
ซื้อเมื่อกี้ไง
เออเอาทุกคนได้
เพิ่งกดซื้อเมื่อกี้เลย
first play หมดเลยนะครับ
อร่อยเหรอ
เฟี้ยวโทษทีกูเผลอเสียแฟดไม่เป็นไรนะ
ฮะ อืมนิวลาดแบบกูเลย มันคง
เชื่อเลย
ทีมโอ้ยโอ้ยเฮ้ยปักหวาดแกล้งมาหน่อย
อุ้ย
ปักหวาดแกล้งมาหน่อยพูดก่อน
ผมไม่จะสิบหก
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
โอ้ยนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่
ชัด หน่อย
ฮัลโหล
<laughs>
แป๊บ
กูเพิ่งเคยเห็นการเล่นวิ่งหนี Teemo
ก็ไม่ก็ไม่แน่เสมอไปนะเรา
ไปได้
come to สัตว์นรกเรามีนรกให้โย
ไม่ไม่อ่ะมึงมึงมึง first play ไม่ใช่ first play ไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่ที่ไหนสกิป
เออก็ก็ก็เนี่ย first play กูเล่นไม่เป็น
อืม
กูก็เล่นมั่วๆก็ดูดูจากของดิกูก็ออกมั่วเริ่มมา
การเล่นทำไรอ่ะไอ้พี่นะ
รอบหน้ากูจะไม่ได้เหมือนมึงละ ไปตายที่ไหนก็ไปเลย
ไม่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 
โว้
ฉันจ้า
พี่ฟิว
โอเคเน็ตมาดีแล้วมั้ง
หายตัว bye bye
พี่ฟิวไอ้สัสรู้งี้กู
ไม่ฉันนี่จ้าไม่ช่วยเพื่อน
รู้งี้กู
ไอไอไอ
ว่า
I will not do Ken I will not do Ken I will not do Ken เหรอ
อย่าอย่าอย่ายิงไม่ได้
ดูเคนเหรอ
แอปนึงเน็ต
เออนั่นแหละ
น่า
ไอ้ไรบอด
ยอดยอด teamwork teamwork
ยอดเยี่ยมดูอะไร
หายสองด้วยอ่ะ อีกตึงหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอากดโดนเลขสี่เปล่า
ซัพพอร์ตเอลมึง
กดเลขผิดจะกดปากเข็ดกดโดนไอ้นี่แทน
ลองหน
เปล่า
ลองผลมันเป็นพาสซีฟ
ใช่ไหม
กดกดโดนหวาด
ไม่รู้กูไม่เคยเล่น Teemo กูไม่รู้ Teemo กด
กด
Q ไง
กดโดนหวาดไม่ใช่ล่องหน
E ใช่ไหมหรือกด R แต่ว่าไปโดน
เออ
สี่ใช่ไหม
ต้อง
แล้วมึงวางไอ้เหี้ยดึงหน้าบอม
เดี๋ยวดูนะดูนะดู The Devolution ดูดูดู
ตูม
ดูมันดูมันเอานะโมตัสสะภะคะวะโต
บอกสูตรลับมันเนี่ย
โอ้เยี่ยมมากคุณเจ้า
ไม่รู้กูกูกูโทษอะไรได้กูโทษหมดเลยตอนนี้
วูดดิวิชั่น
โทษอะไรโทษได้หมดโอ้โห
กูโทษมินเนี่ยนยังได้เลยมินเนี่ยนแม่งเดินบังโอ้ยเหี้ยแม่งเดินผ่านไม่ได้เลย
การคู่คู่การการประเคน
เออจอ
ฟิล
การ
ว่
ขอ
ปักเห
า
ให้ปัดปัด
ตุ การปักเหตุ
ฟิล
เขาเปลี่ยนอะไร
อืมอืมอืม ไม่ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
อ้าวมา มาดิมา โอ้โห อืมดีใจ ไม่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 คือ
โจโจมาเดี๋ยวจะลองดูดิถ้าสมมติกูออกของผิดมันจะเป็นยังไง
เมื่อกี้ฟิลโดนเห็นฟิล
พี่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 ออกทำไมเนี่ยไอเฮอริเคนนะ นั่นมันนั่นมันของดีๆนะพี่
มึงไม่ออกเวทก่อน
ไม่ออกของพี่อะไรนะพี่
ออกตีออกตีกระจายมาทำเพื่อ
ฟิลถ้าจะเอาการเล่นก่อนนะ
damage ก็แรงจังวะ
เอา เอา
อ้าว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 มึงอะตายเลย
เอา เร็ว พี่ฟิล โอ้ยเอายีแม่งไอ้เหี้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
การเล่นก็ยังจะกลับบ้าน
ฟิลยีอีกนัดนึง
โอ้
อ่า
จะจะคิดอะไรเนี่ย
เออเอาแม่งเลย
โอ้ย
ไม่รอดอ่
โอ
เอามา
้
ะ
แดงก็แดงไปฟัง
ย สุดยอดสุดยอดทุกสุดยอด ชิต
โอ้โอ้
อะไรวะเนี่ย
มันคืออะไร
โอ้โห
เอาดูดโค้งดูดโค้ง
โอ
ข้างบนคือแบบว่า
้เอา anti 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 พลัง
มึงแบบ มึง
anti ฮุกเก็บ
ยังกับฆ่าบอทอะไอ้เหี้ย
ข้างบนสปอตไลท์ตรงกลางตรงกลาง
เก็บเลยเก็บเลย
เอือ
skill ไหวไหม skill
ไม่นะ
แหละ
โอ้โหฟิวแล้วฟิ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 วบาย
ไหนกล้าเล่น
อะไรวะ
แล้วแล้วมึง
โอ้ my god
กดก่อนพวกกูให้มึงกดแท็บเองเว้ยกูกูจะกูจะไม่พูด
ของการเล่นสุดยอด
แล้วแล้วแล้ว
อะไรทั้งสิ้นเว้ยคนน่าเบื่อเลยเวลาที่แบบว่ามีสกายอะไรเนี้ยเข้ามาแล้วมันทำเกมเด้ง
แล้วใครให้มึงเปิดสกายไว้วะ
เฮ้ยการเลย
ระวัง
เปิดเยอะมาก อืม
พี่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 ใจเย็นพี่
ใครถ้ามันกดแดงอีกคน
ใครใครไม่กดยอมบอกเลย
กูกดเขียวนะอย่าโทษกู
พี่นก
ต่อ
วุดวิชั่นไหวแล้ว
ช่างแม่งก็ได้ว่า
โอ้ Teemo
What what
ซีด
Teemo
what the fuck
โอเคนะฮะก็อยู่กันอีกครั้งในเกม
เอ้ยดูนี่ดิเขาเรียกว่ากรอบในนุ่มนอกเว้ย
กรอบ
เขากำลังเปิดตัวกล่อมในนุ่มนอก อยู่กันสิคะตะเกียบกล่อมในนุ่มนอก
ดูดูดูทีมเราด้วยดูทีมเรา
ในนุ่มนอก
ดูทีมเราเว้ย
ไม่ใช่ไอเอ็มเบรสในสัตว์
ดูทีมเรามาเริ่มมากรอบทองนะฮะแล้วก็ตามด้วยเงินอีกสองครั้งและไม่มี
เออ
กรอบ
สอง
กรอบ
ไอโอดี
ครั้ง
นกรอบไอโอดี
สองครั้ง
แล้วคำว่าสองครั้งกูมาจากไหนวะเนี่ย
น
สองครั้งสังครั้งนี่
ครั้งไอ้สัส
ตกครั้ง
เฮ้ยบอกก่อนนะเว้ยกรอบสีม่วงเนี่ยไม่ใช่อาเบนแบบที่ซีดบอกนะอันนี้คือกรอบไอโอดีนนะครับมีระดับนะครับ
ว่า
แล้วแล้วไอโอดีนี่อร่อยไหมอะ
ไอโอดีนนี่มีราคาสูงนะครับ
มีราคาสูงหรือไม่มีใครอยากซื้อเลย
อยู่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 ถ้าอยู่ถ้าหมู่เจ็ดนะครับหรือที่เรียกว่าฮาโลเจนนะครับ
โอ้ ฮูกฮูกแป๊บ
ตัวข้างล่างโบรมีนนะครับผม
เแล้วแต่มึงเลย
แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าพี่นกน่าจะไป
ถ้าเราไอโอดีแล้วไอ้กรอบฝั่งนู้นนะครับสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยแม่งไม่ใช่สีเพชรแล้วเหรอ
ไปเรียนนะ
Diamond ครับ
ไดโอ้โหเราเจอ Diamond ทั้งห้าคนเลยเนี่ยโอ้โห
โอเคมากดยอมแพ้เริ่มเกมเลย
เรามาดูกันว่า Teemo ไหนจะโหดกว่ากันระหว่าง Teemo flash teleport กับ teleport flash นะฮะ
เอาละวันนี้ทีมอิลูมินาติของเราเนี่ยจะไม่พ่ายแพ้ให้กับ
ทีมเบียร์คอน
เบคอน
ไม่ใช่
นี่ก็
ทีมอิลูมินาตินะครับ
อิลูมินาต
โดนแจกยา
The Adventure of Full Ionia Master Yi
ไอโอนี่
The Adventure of Wood Division
ดิฉัน
Adventure of Fail เอ พี
Fail เอ พี
พี่พี่พี่
Fail ไม่ใช่ Full เอ พี ไม่ Fail เอ
อันนี้ Fail เอ
พี
พี เว้ย ไม่จบนะไอ้สัส
ทำไมวะ
คือถ้ามึงจะปากเห็ดนะมึงช่วยดูด้วยมึงกดอะไรไม่งั้นเดี๋ยวจากปากเห็ดมันจะกลายเป็นหวาด
ปากเฮ็ดปากกว่าแท้
มันบอกว่าใช้เห็ดเหรอ
เดี๋ยวก็เนี่ยก็เลยบอกไง
แอดเวนเจอร์ออฟ Teemo
The Adventure of Fail เอ พี is by by Filllykung
พี่ฟิวเขาชอบกดผิดอ่ะ
and Umeru
ว่า
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวยืนยืนยืนตรงนี้หน่อยดิ
ไอ้เฟียวเอางี้เอาไปนี่ไปนี่ลองกดตรงนี้เอาเนี่ยเอาเนี่ยนี้
โอ้
เพิ่มความเสียวนิดนึงเอาเอาเอาเลยเอาเลย
อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับสดของ
เฮ้ย
RisesGamer นะครับตอนนี้มังกรได้บินมาแล้วนะครับ
ไม่
เอาละเอาละ
เอาละมาก่อนนะบินมาแล้วนะคุณผู้ชมนะ
เอ้ามังกร มังกรบินแล้วแล้วก็
ดูมุมซ้ายบนของแมปดีๆนะฮะตอนนี้เราไม่สนใจแชมเปี้ยนที่กำลังจะมาฆ่าฟิลนะ
โอ้โห
โอเค
อ่อนให้หน่อยแล้วถือว่าชอบชอบเอ่ม
สอบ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 
กามผม
แล้วเมื่อกี้ฟิลพูด
สอบ
หนูโอ้ย
ว่าอะไรนะอ่อนให้หน่อยหรืออ่อยให้หน่อยนะ
อย่าขยับตัวนะเฟี้ยว
แต่เขียนว่าชอบ ถ้าพี่ฟิวขยับตัวนะ
อย่าไปแต่นิดเดียวอย่าขยับนะอย่า
please please
ถ้าพี่ฟิวขยับนะ
ขยับนะไม่งั้นขนตูดหลุดนะ
อ่านะ
อย่า ผม
อย่าอย่า
อีกไม่นานอีกไม่นานมันจะขึ้นว่า
เดียเบอร์
เอ เอฟ เค เว้ย
กูร้องเพลงเชียร์เลยตัวหายตัวหาย
แล้วพี่จะโดนลิโก้ สวัสดี Teemo
ศัตรูหายไอ้สัตว์เพื่อนหายเพื่อนหายเพื่อนหาย
เพื่อนหาย
report เพื่อนหาย
First Blood
อ้าวโจ
โอ้โห
นี่มันยังไม่ถึงสองเลย
ฮู้เราต้องทำแบบไอ้สัตว์
อยู่ผู้ไม้สองไว้ฟิลอยู่ผู้ไม้สองไว้
วิ่งแล้วนะ bye bye
เออพัตเตอร์เดี๋ยวส่งรหัสทูมันนี่มาใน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 ไลน์ด้วย
ผมขอครับ
ไลน์ไลน์
เฮ้ยทุกคนครับ
ไอ้ส่งในท้องเลย
เอาตัว
เตรียม
ส่งในท้อง
ของเลย
ตัวครับเตรียมตัวเปิดเปิด
ส่งในท้องเลย
ไอ้อัดอยู่
หน้าเปิดหน้าเติมพร้อม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกเกมแป๊บนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง
พัตเตอร์ พัตเตอร์
แล้วพัดพัดกูเตรียมตัวอยู่นะกูเชื่อใจมึงเนี่ย
ใครจะเสนอราคาที่สูงสุดครับ เริ่มต้นที่
เออผมขอผมขอเอา
หนึ่งเริ่มเริ่มเริ่มที่ศูนย์จุดสองห้าครับเริ่มที่ศูนย์จุดสองห้า
สองร้อยครับสองร้อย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 
เอาสองร้อยครับสองร้อย
มีใครเสนอสูงกว่าเบ้า
มึงซื้อห้าสิบทูในราคาสองร้อย
นี่เหรอ
สามสอง
บาทเหรอ
หนึ่ง
ตู้
เอาเลยครับบัตรทรูมันนี่ห้าสิบก็ได้ซื้อมาในราคาสองร้อยนะครับ
โอเคกูออกเกมแป๊บ อ่าโอ้เดี๋ยวกูไปจ่ายให้มึงวันคริสต์มาสเลยเนี่ยเอออย่าลืมลิ
นี่ตอนนี้คนคนดูอาจจะงงนะทำไมกูเรียกพี่ฟิว
พี่ฟิ
กูกูแก่กว่า
คือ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 ไม่ใช่อะไรหรอกคือบางทีกูเรียกสลับเฟี้ยวไม่ก็พี่ฟิวไง
ที่เฟียว
ไอ้ห่าแล้วเสือกชื่อเล่นเสือกเต็มเต็มเสือกไม่เรียกนะ
สวัสดีครับพี่ฟิวอะไรเงี้ย
เกมว่าเลยแอด
หมดความน่าเชื่อถือครับพี่อ่าให้พี่พี่นกให้พี่พี่ฟิวเลยนะ
เดี๋ยวเรียกให้มันถูกสักคน
หมดความน่าเชื่อถือ
เนี่ยตอนนี้จะกลายเป็นเอิ่ม
คนดำฮะ
คนดำ
คนดำ
นิก้า นิก้า
คนเต็มยังอ่ะโจหรือว่าไม่ได้เล่น
โอ้โจเกิดมา
โอ้ดูเดี๋ยวทุกคนครับดู scoreboard ตอนนี้สิครับ
ยาโอได้ป้อมเหมือนตอนนี้
โอ เอ็ม จี
ผู้เล่นเล่นวิ่งรอบป้อมกัน
ย้อนกลับไม่ได้ enchantment
มิดกูอยู่ปะเนี่ย
มันจะหิวแล้วนั่นแหละ มันมันเซตให้กูเข้าไปสำหรับ double kill เข้าใจไหม
กอดไหล
มามามาโอ้
ฮะ
โอ้
ดังไม่น่าทำงี้เลย
โห
เขาเขาไปแล้วอ่ะตามไว้อะไรเขาสิบวิ
โปรดจำไว้นะครับว่ากูไม่รอดแล้วบ๊ายบาย
ไม่รู้
พี่ยามาจริงอ่ะ
กูกล้าพูดว่ามันดอก
โดนเห็นกูใช่ไหมเย้
อ้า
What the fuck
เออโอเคโอเค
โอ้โหกูกูกูกันแบบนี้ได้ไหม
มันควรจะช่วยนะไอ้สัส
เมื่อกี้ทำไมมีเสียง
กูกูขอให้ลดเลือดมันไม่ลดอะเออ
อ่ะ
อ่ะ
กด กด
มิวกด
กดกด
เออ ไอ้
อ่ะพอแล้วจบแล้ว
โอ้เราเล่นอะไรเนี่ยเออเราดูนี
กูพอใจ
นี่พวก่เราว่างใช่ไหม
บาลอนได้หายไปประมาณครึ่งนึง
บาลอนหายครึ่งหนึ่งอะบอกมาดิ
โอเคได้
วะ
อ้าวโอ
No
้
โอ
โอ้ไม่น่า
้
โอ้ น่าสงสารโอ
เออ นั่นสง้สาร
ไม่น่าเจอแบบ
เก้าเก้าหกเก้ากันเอาไหมได้โปรดอย่าก็คืนไป
แต่ว่าเราอาจจะโชคดีก็ได้ไหน อันนี้สามร้อยอันนี้ชนะสี่ยี่สิบสิบห้าหกวัดเดอะฟักก็ดูทีมเรา โอ้ชนะยี่สิบแล้วโอ้โหตบมือ
ตอบนะยี่สิบแล้วโอ้
ขอแล้วของคู่ของคู่ โอ้ตบมือตบมือตบมือให้น้องคู่นิดนึงเว้ยชนะหกเก้า
ว้า อั
โน
นกำลังขอลองอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเขา ช่างมันเถอะ
ได้แค่ได้แค่เจ็ดสิบหก
นี่ป่ะป่ะป่ะ ผมนี่กดหยุดปั่นนะครับ